สวัสดีครับ FC สุขุทุกคนครับผมมื้อนี้ก็ เซียนโลคือเก่าพี่น้องมื้อนี้แต่ผมอยู่ทะเลครับพี่น้องครับอยู่ที่เกาะสีชังครับพี่น้องครับผม มื้อนี้มาหาตกหมึกครับผมก่อนสิกลับบ้านนะครับเนาะ สิกลับบ้านไปอยู่ทำงานง่ายที่ทำงานใหม่พี่น้องเอ้ยไปอยู่แถวร้อยเอ็ดพุ่นละ FC ทางใดอยู่ร้อยเอ็ดก็ชวนไปยิงปลาเด้อครับผม ไปพี่น้อง มาหาตกหมึกเลยครับพี่น้องมื้อนี้ สิมานอยู่บ่นะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม ว่ามื้อนี้สิมานบ่ ไปครับพี่น้องครับ ลุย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  มันคือสิตกคือตกปลาบ่พี่น้อง คือตกปลาคอบ่เอ้าเจ้าว่า <laughs> บ่ลองบ่รู้เลยนะพี่น้องเนาะหาเฮ็ดแนวใหม่ๆนะ โอ้ยฝูงปลายังพี่น้อง โอ้ ปลายังวะเอาปืนมานี่เรียบร้อยเลยเด้อนี่ อ๋อบักไงเลยวะ เว้ย เกาะหินเลยพี่น้องเอ้ย คือเบาว่องๆจังซี่พี่น้องลมแห้งนะ ได้โตอยู่บ่มื้อนี้ ตีนกไปแล้วจับโลดบ่ได้บ่ พี่น้อง <coughs> ได้มาแล้วครับผม โอ้โห หมานมาแล้วครับผม แต้มแรกครับพี่น้อง แม่ หมึกมันยังคือตัวใหญ่แต่ว่า แม่งส่ำ 3 นิ้วพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง หมึกสดๆ จากทะเลสีชังเลยพี่น้องเอ้ย อู้ย อู้ย น้อง ซาซิมิเด้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง <coughs> หมานเบิ่งแขวมันพี่น้อง นี่ เบิ่งแขวมัน มันเดียกน้ำใส่ผมเต็มเลยวะ เทน้ำออกนะ <coughs> เดี๋ยวขังไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห โล่งเลย หมานมาแล้วครับผม แต้มแรกพี่น้องเอ้ย ไป ลุ้นนำกันอีกพี่น้อง แม่งตีมา ลากมาซื่อๆ จับเลย จิก เฮ็ดคือหน้าเขาเจ้าเฮ็ดจิกจิกจิก บ่จับพี่น้อง ลากมาซื่อๆ จับกึบโลด กล้องก็บ่ได้เปิด เปิดบ่ทัน ย่านมันหลุด เนี่ยผมลากมาจังซี่แหละ เดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไปพี่น้องเอ้ย ขี่ไปไกลๆ รถบัส บ่แม่นสิได้แต้มเดียวนี่บ่พี่น้อง โอ้ย ตาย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  บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย หม่องนี้บ่มีวะ หม่องนี้บ่ หม่องเดียวหมึก ที่ใกล้ๆ หน่อยจักหน่อย เหลื่อมตาเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่เห็นหยังเลยวะ เกาะเอียงอีกแล้ว โดดแล้วครับพี่น้องครับผม โดดแล้ว โดดแล้วพี่น้อง โดดแล้ว โดดแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม ย้อนแสงไว้พี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ไง อุ้ย เดียกน้ำอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่อะพี่น้อง หมึกครับผม จับหนวดเดียวนึงเว้ย ใส่สวยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ได้ซาซิมิแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ย สดๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งตามันพี่น้องนี่ อุ้ย คักคักคักพี่น้อง เดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับผม ได้แต้มที่ 3 แล้วครับ แต้มที่ 2 บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่นี่ ใส่ถุงพี่น้องเอ้ย นี่จะใส่ใหญ่ๆ ครับผม กล้องถ่ายบ่ติดพี่น้องเอ้ย นี่ สองตัวแรกนะพี่น้อง ใส่บักใหญ่เลย อันนี้แต้มที่ 3 ครับผม เอ้ย สุดยอด ได้ซาซิมิเลยพี่น้องเอ้ย เอาเก็บครับพี่น้องครับผม เก็บใส่ถุงนั่นแหละ ไป แจ๋ว แจ๋วครับพี่น้องครับผม นี่ละหมายเฮา <laughs> เอาอีกพี่น้อง เอาอีก